พี่อยากกินข้าวร้านนั้นมาก
พี่เฮ้ยพี่ พี่เจดูสิแมวน่ารักมากเลยอ่ะ
รับน้องไปเลี้ยงไหมครับ ผมให้ราคาถูกๆเลย มิวดูหน้าพี่นะ หน้าพี่เหมือนแมวเหรอ ขอโทษนะครับ ผมยังไม่ซื้อดีกว่า
ซื้อเถอะนะพี่นะ นะนะนะฉันเลี้ยงเองก็ได้เดี๋ยวฉันจ่ายเองเลยนะ
มิว เรื่องเงินเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะ แต่ว่ามิวดูน้องสิ น้องตัวใหญ่มากเลยนะ มันไม่เหมาะกับมิวหรอกนะ รู้ไหม
อืม
ยังไม่เอาเนาะ
อืม พี่รัก ดูแมวตัวนี้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวมิวไปรอพี่ที่รถก่อนนะ เดี๋ยวพี่จ่ายค่าที่จอดรถแป๊บนึง
พลอยชอบเหรอ ถ้าชอบอ่ะก็ซื้อเลย
จริงนะ
โทษนะครับ ครับ แมวตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าพันเองครับผม
โห ตั้งห้าพันเลยเหรอ
นะ ซื้อให้หนูหน่อยนะ
แน่นอนพี่ต้องซื้อให้อยู่แล้วสิ พลอยชอบอะไรอ่ะพี่ก็ซื้อให้ได้ทุกอย่างเลย
อืมขอบคุณค่ะ อ้ายน่ารักจังเลย ชอบค่ะ
น่ารักใช่ไหมครับ
พ่อคะ
ลูก นี่ลูกมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
แม่ไม่สบายต้องใช้เงินรักษาค่ะ
แต่พ่อหย่ากับแม่ไปตั้งนานแล้วนะ ลูกเอาเงินหนึ่งร้อยนี้ไปซื้อขนมกินก่อนนะลูก พ่อติดธุระอยู่อ่ะยังไม่ว่าง พ่อไปก่อนนะ
พี่เด็กคนนั้นเป็นใครเหรอ
เด็กขอทานอ่ะมาขอเงินไปกินข้าวมีอะไรหรอก
อ๋อ
เออ ค่าน้องแมวเดี๋ยวผมขอสแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ นี่ครับ
เออพอดีแบตมือถือผมหมดน่ะ เดี๋ยวผมขอไปกดเงินสดให้คุณแล้วกันนะ
โอเคครับ โอเคครับ
ได้เจ้าของใหม่แล้วนะ
พี่ครับ แมวตัวนี้พี่ขายเท่าไหร่นะ
ห้าพันครับ แต่ว่ามีคนจองไปแล้วนะ
พี่ เอางี้ ผมให้พี่หกพันเลย พี่ขายไหม ขายครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหลมิว มิวมาหาพี่หน่อยสิ ใช่ที่เดิมเมื่อกี้เลยครับ จ้ะ
พี่เจ ซื้อน้องแล้วเหรอ ไหนบอกมันไม่เหมาะกับฉันไง
ก็ ไหนๆก็ซื้อมาแล้วอ่ะ
อุ้ย น่ารัก
อ้าวแล้วคนขายล่ะคะ
อ๋อ คนขายเขาเป็นเพื่อนของผมเองนะครับ พอดีว่าเขาไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ งั้น นี่เงินห้าพันค่าแมว
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าตอนนี้ค่าตัวของน้องเปลี่ยนแล้วอะครับ ตอนนี้ค่าตัวของน้องอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้ว
ฮะ ตั้งเก้าพันกว่าบาทเลยเหรอ
ใช่ครับ แต่เลข เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยเป็นเลขที่ดีนะครับ เหมาะสมกับฐานะ และหน้าตาของพวกคุณมากเลย
จริงด้วยพี่ซื้อเถอะนะ แมวก็ไม่ได้ราคาแพงขนาดนั้นน่ะแล้วอีกอย่างที่พี่เขาพูดมันก็ถูกนะเราก็มีปัญญาซื้ออยู่แล้วอะ
อ่ะผมกดมาหมื่นหนึ่งพอดี คุณเอาไปไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับ คุณนี่เป็นผู้ชายที่ตามใจแฟนดีจริงๆเลยนะครับ แฟนคุณนี่โชคดีมากเลยนะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วดิ ไปไปดีกว่า
พี่นี่เก่งนะเนี่ย ฉลาดในการขายมากเลยอะ ซื้อมาห้าพันขายไปหมื่นหนึ่งกำไรทั้งนั้นเลยนะพี่
เราไปกันดีกว่ามิว
ไปไหนอะ
มา หนู หนูมานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้ล่ะลูกหึ หนูไม่ต้องกลัวนะ ลุงเป็นเพื่อนของพ่อหนูเอง พอดีว่าพ่อหนูอ่ะเขารีบไปธุระ ก็เลยฝากเงินมาให้หนูด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
หนูเอาเงินไปรักษาแม่นะลูก
ค่ะ
เฮ้ย สบายใจจัง มิว มิวไม่ต้องซาบซึ้งหรอกนะ มิวดูไว้นะ เด็กเขาไม่ได้ผิดอะไรหรอก คนที่ผิดอ่ะคือผู้ใหญ่ แต่สุดท้ายเด็กก็ต้องมารับกรรม พี่เห็นแบบนี้แล้วว่า ถ้าไม่ช่วยมันก็ยังไงยังไงอยู่ คนเราเนี่ย อะไรที่พอจะช่วยกันได้ก็ช่วย ไปไปกันเถอะก็พี่บอกอยู่ว่าพี่อยากกินร้านนั้นน่ะมิวไม่ยอมไปสักทีปะเร็ว